ช่วงที่สอง
งานดีทั่วไทย Good Job งานดีจริงๆ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำหันมาทำงานอดิเรกสำหรับหนุ่มเมืองตราดคนนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลย
ขายปลากัดใช่ไหมคะน้อง
เพาะเลี้ยงปลากัด
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ารายได้ดีมากเดี๋ยว
ถูกต้อง
เล่าเลยดีกว่า
เล่าเลยเล่าเลยโซดาด้วยไม่ขำผ่าน
มาคุณผู้ชม ไปดูภาพกันค่ะ
ค่ะ
อะไรนะอะไร กรอบมุกนะ ไม่เป็นไรกลับมาที่ปลากัดที่สร้างรายได้ให้กับคุณธราวุฒิหรือว่าพี่โอ๊ตหนุ่มเมืองตราดจากเดิมเลยคือต้นกำเนิดเลยเนี่ยเขาเลี้ยงปลากัดเอาไว้ดูเล่นเฉยๆแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเกิดความหลงไหล
ยังไง ค่ะ แล้ว เอาลงไหล
มันเกิดความชอบแล้วก็ได้ต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตเข้าไปดูลองผิดลองถูกให้มันมองกันมองกันตรงนี้มองกันตรงนั้นมองสำเร็จเลยเพราะว่าเพาะพันธุ์ปลากัดได้แบบออกมาสวยงามมากแล้วเขาก็เอารูปเอาภาพปลากัดเพาะพันธุ์ลงโพสต์ใน
อ๋อโอเค
Facebook
แล้วยังไงทีนี้
คนก็สั่งซื้อสิน้องเพราะว่า
โอ้
เขาว่าทั้งวันใช่ไหมเขาก็ผสมพันธุ์กันแบบว่ามันก็ออกมาสวยๆอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะเขาผสมพันธุ์กันไม่ใช่ปลากัดใช่ไหม
ปลากัดหมายถึงเขาเพาะพันธุ์ปลากัดเนี่ยออกมาได้สวยงามมากคนสั่งซื้อทั้งคนไทยต่างชาติสั่งซื้อเยอะมาก
โอเคโอเค อ๋อโอเค โอ้เยอะมากเลยคนต่างชาติเนี่ยว่าชอบจริงๆนะ
จริงจริงจริง
คุณพี่โอ๊ตเนี่ยเขาเล่าต่อแบบนี้นะคะว่าโอ๊ตปลากัดของไทยเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยเพราะว่ามีความเชื่อว่าการเลี้ยงปลากัดอะพี่ดอย
ทำไม
เขาบอกว่าโอ้จะช่วยเสริมสร้างบารมีโชคลาภเสริมฮวงจุ้ยด้วยนะ
เหรอ
แล้วมาดูราคากันหน่อย
ยังไง
ราคานี่คุณผู้ชมขาขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะสีสันหรือว่าลวดลายของตัวปลาในแต่ละตัวโดยทั่วไปราคานะคะส่งไปขายอยู่ที่ต่างประเทศนะคะราคา500ถึง
เนาะ
1,000 บาทแต่ถ้าเป็นตลาดในประเทศไทยพี่ดอยอยู่ที่100ถึง500 บาทต่อตัว
แล้วถ้าเป็นลายหายากๆอ่ะ
อู้ไอ้นี่ราคาพุ่งหน่อยนะตัวละ 3,000 ถึง 10,000 บาท
เฮ้ยพี่โอ๊ตยังเล่าให้ฟังด้วยว่าทุกวันนี้เนี่ยพอใจรายได้มากนะขายปลาสวยงามเนี่ยเริ่มจากความชอบแล้วมันสามารถสร้างรายได้กลับคืนมาตอนนี้เนี่ยเขายังไม่หยุดนะน้องเขายังเรียนรู้พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆให้มันมีค้วามหลากหลายรวมไปจนถึงเพาะพันธุ์ให้มันสวยงามไปที่สุดคือต่อไปอ่ะไม่ต้องมีแล้วงานศิลปะอ่ะมาดูลายปลากัดเนี่ยจบละ
ค่ะ โอ อยู่ที่การจ้องตากัน
แล้วก็
แล้วก็ออกมาเลยแล้วก็ดูว่าลายอะไรสวยสุดเอาไปขายราคาดีโอ
ขยายพันธุ์เลย รัดนะฮะอ่ะมาเรียบร้อยผ่านไปเราไปต่อที่เชียง
้